สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันหยุดนะคะ วันนี้ก็กิจกรรมหนึ่งวันของป้านุ้ยนะคะ ป้านุ้ยวันนี้ก็จะมาทานกาแฟนะคะ เป็นร้านคาเฟ่ที่เขาเปิดเป็นเหมือนรถนะคะ เคลื่อนที่นะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็มีหลากหลายเมนูนะคะ อันนี้เราก็สั่งเป็นอเมริกาโน่เย็น อันนี้ไม่ใช่แก้วเรานะคะ อันนี้เป็นคั่วกลางนะคะ ก็อยู่ที่ 55 บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกาแฟเมนูนี้นะคะ ก็คือเป็นมอคคาอิโต้นะคะ อันนี้ก็จะอยู่แก้ว 60 บาทนะคะ นี่อันนี้คั่วเข้มของเรามาแล้วนะคะ เราจะชอบทานเป็นคั่วเข้มนะคะ เดี๋ยวหลังจากที่เราได้กาแฟแล้วนะคะ วันนี้ป้านุ้ยก็จะมาทานพิซซ่านะคะ เป็นพิซซ่าเตาเผานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเตานะคะสำหรับเอาไว้อบพิซซ่านะคะ วันนี้เราจะสั่งเป็นพิซซ่ามาทานกันเลยนะคะ วันนี้นะคะ ป้านุ้ยก็ได้สั่งพิซซ่าเป็นหน้าฮาวายเอียนนะคะ พอดีหน้าซีฟู้ดเขาหมดแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นไซส์ L นะคะ ราคาก็อยู่ที่ 139 บาทนะคะ ได้ทั้งหมด 6 ชิ้นด้วยกันนะคะ พอเขาออกจากเตาเสร็จปุ๊บเราทานเลยเนี่ย ชีสก็จะยังยืดๆอยู่นะคะ หน้าเขาก็จะเต็มเลยนะคะ พอเราทานพิซซ่ากันเสร็จแล้วนะคะ วันนี้วันว่างๆของป้านุ้ยนะคะ ป้านุ้ยก็ไปนั่งนะคะ ก็ไปเดินถ่ายรูปนะคะ แถวๆรอบๆมอนะคะ ตอนนี้ต้นดอกทองกวาวนะคะกำลังดอกสีส้มอะค่ะ สวยงามเลย พอตกกลางวันนะคะป้านุ้ยก็ไปกินสุกี้ตี๋น้อยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นบุฟเฟ่นะคะ อร่อยไม่อั้นเลยทานทั้งหมด 2 ชั่วโมงด้วยกัน ก็คืออยู่ที่ราคา 219 บาทนะคะ แล้วก็เป็นน้ำบุฟเฟ่อีก 39 บาท แล้วก็บวก VAT นะคะ ก็จะตกอยู่ที่ 200 ประมาณ 76 บาท 276 บาทต่อคนนะคะ ทานได้ 2 ชั่วโมงนะคะ ก็อันนี้ก็คือเป็นข้อแนะนำต้องทานให้หมดนะคะ ถ้าเป็นหม่าล่าก็จะต้องซื้อเพิ่มนะคะ วันนี้เราจะมาสั่งเป็นน้ำต้มยำนะคะ วันนี้น้ำต้มยำมีมาใหม่เลยนะคะ เพราะว่าสุกี้ตี๋น้อยของเขานะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำจิ้มนะคะ เขาก็จะวางไว้ที่โต๊ะเลยนะคะ แล้วเราสามารถปรุงเพิ่มพริกกับกระเทียมด้วยนะคะ วันนี้เราสั่งมาเป็น 2 หม้อนะคะ ก็คือเป็น 2 น้ำด้วยกัน เป็นน้ำต้มยำกับน้ำชาบูน้ำดำนะคะ วันนี้เราได้เป็นเนื้อนะคะ ก็คือเป็นเนื้ออ๊อดนะคะ ซึ่งก็จะมีเป็นบางเดือนนะคะ วันนี้ป้านุ้ยจัดไปเลยทั้งหมด 5 ถาดนะคะสำหรับถาดใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นน้ำนะคะ ป้านุ้ยจะชอบทานเป็นสับปะรดปั่นนะคะ แล้วก็เติมน้ำพั้นลงไปนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำพั้นอย่างเดียวนะคะ เมื่อกี้ก็จะเป็นสับปะรดบวกพั้นนะคะ ทานแล้วก็จะสดชื่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อนะคะ เนื้ออ๊อดที่ป้านุ้ยสั่งมาทานนะคะ ถ้าเนื้อเนี่ยเราจะลวกไม่นานนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่เหนียว ก็จะมีความรู้สึกว่าปนมันแทรกนะคะ อันนี้จะเห็นว่าเราก็สั่งชีสมานะคะ แล้วเราก็ ให้ใส่ในหม้อต้มนะคะ ให้ชีสเริ่มละลายนะคะทาน พอชีสละลายแล้วนะคะ เนื้อของเราสุกแล้วเราก็จะทานกับชีสนะคะ พอเราทานกับชีสแล้วรู้สึกว่าทำให้อิ่มเร็วนะคะ ก็วันนี้เราสั่งชีสมานะคะ อันนี้เราก็เหมือนเราสแกนออเดอร์นะคะ เราก็สั่งที่โต๊ะแล้วก็จะมีคนมาเสิร์ฟให้ อันนี้ก็นะคะ พอทานคู่กับน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มก็ปรุงเพิ่มได้เลยนะคะ เขาก็จะมีมะนาวให้ด้วยนะคะ มีมะนาวพริกกระเทียม อันนี้ก็อาหารทะเลก็มีนะคะ ก็มีหมึกกุ้ง แล้วก็หมึกกรอบนะคะ อันนี้ก็จะเน้นเนื้อนะคะ สั่งมาแล้วเนื้อสวยวันนี้นะคะ วันนี้ป้านุ้ยก็ทานเป็นสุกี้ตี๋น้อยมื้อกลางวันนะคะ เมื่อเช้านี้ก็จะเป็นพิซซ่านะคะ วันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมที่ป้านุ้ยหาทานนอกบ้านในวันหยุดตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะ หลังจากที่ป้านุ้ยไปตักบาตรตอนเช้ามาป้านุ้ยก็ขับรถเล่นเราก็ไปทานพิซซ่านะคะ พิซซ่านั้นเราทานตั้งแต่8 โมงนะคะ เพราะว่าเขาขายตั้งแต่เช้านะคะ ก็กิจกรรมป้านุ้ยนะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วป้านุ้ยก็จะกลับบ้านไปพักผ่อนนะคะ เพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ กิจกรรมของป้านุ้ยวันนี้เดี๋ยวคอยดูว่าป้านุ้ยจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนต่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ